สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมที่รัก วันนี้ปีนอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ปีนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเอาผ้ามาอบค่ะ เอาอบที่ชั้นบนนะคะ ก็เลยต้องปีนค่ะ แต่คลิปนี้ไม่ลืมดึงเสื้อลงนะคะ <laughs> การอบผ้านี่นะคะ เวลาที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราโกยออกจากเครื่องนะคะ โกยอัดใส่ตะกร้าแคบๆนะคะ จะทำให้ผ้ายับแล้วก็จะรีดยากมากค่ะ แล้วก็พยายามพับพอคร่าวๆก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าหากว่ามีลูกค้าเยอะนะคะ เราก็ต้องรีบโกยออกจากเครื่องใส่ตะกร้าใหญ่นะคะ แล้วก็ไปนั่งพับที่โต๊ะที่เขามีจัดไว้ให้ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ลูกค้าไม่เยอะนะคะ มีมาดอบอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยพับคาเครื่องเลยค่ะ พับบนนั้นเลยนะคะ พับแล้วก็พับพอคร่าวๆก่อนนะคะ พอให้ผ้าไม่ยับนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เอาไปรีดได้ง่ายๆนะคะ คลิปนี้สั้นนิดเดียวนะคะ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บาย